ยาโฮแพรเองค่ะ ยังจำกันได้ไหมเนี่ย <laughs> ร้อยวันพันปีจะลงวิดีโอเนอะ ก็อาจจะแบบ เฮ้ย วันนี้ต้องฝนตกแน่เลยอะ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้มีเรื่องจะมาแจ้งอีกแล้ว ช่องนี้มันมีเรื่องแจ้งบ่อยมาก ประกาศนู้นประกาศนี่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ก็คือไหนๆก็คือ channel นี้เปิดมาได้สัก 3-4 ปีแล้วเนอะ ก็คือเริ่มเปิดตั้งแต่ตอนที่ตัวเองยังอยู่สักป.5 ป.6 ช่วงนั้น แล้วก็เป็นช่วงที่ The Masked Singer คือดังมาก <laughs> ก็คืออาจจะมา re-channel แล้วก็อาจจะทำเกี่ยวกับพวกพากย์การ์ตูน แล้วก็มี cover เพลง แล้วก็อาจจะมีแอนิเมชันมีมเล็กๆ น้อยๆ ตามใจเจ้าของแนวอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับพวก comic The Masked Singer หรือว่าอื่นๆเนี่ย ก็คือตอนนี้แพรเคลียร์หมดแล้วนะ อาจจะเหลือวิดีโออยู่ไม่กี่วิดีโอ ก็คือวิดีโอที่พอจะดูได้ ส่วนพวก The Masked Singer เนี่ยคือลบออกหมดเลยจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าพอออกด้อมแล้วก็ลบทิ้งหรืออะไรเนี่ย คือว่า คือส่วนใหญ่อะ comic เนี่ย comic ของ The Mask เนี่ย แพรค่อนข้างรู้สึกแย่ขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือส่วนคือเราอะดูดรูปของเขาไป แล้วเราไม่ได้ลงเครดิตให้เขา ซึ่งมันก็คือเข้าใจแหละว่ามันผ่านมาหลายปี ซึ่งก็มีหลาย comic ที่มัน mass ซึ่งอันนั้นก็ค่อนข้างดีใจ แต่ว่าคือเราไม่ได้ลงเครดิตนักวาดเลย อันนั้นก็รู้สึกแย่เหมือนกันก็เลยลบแล้วก็เคลียร์ไปนะคะ บอกเลยว่าส่วนหนึ่งก็คือบางอันก็รับไม่ได้ <laughs> ก็ยังไงถ้ายังติดตามกันอยู่แล้วก็ยังจำกันได้ก็กลับมาแล้วนะคะ อาจจะมีลงวิดีโอไม่ได้ถี่มาก ไม่ได้ลงบ่อย เพราะว่าช่วงนี้คืออยู่ช่วงม.ปลาย ซึ่งม.ปลายเนี่ยก็ช่วงนี้โควิดเนอะเรียนออนไลน์ ก็งานก็เยอะแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องเลยสักอย่างก็ต้องตามเพื่อนให้ทันอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ จะว่าไปยังไม่เคยทำ ไม่ดิยังไม่เคยแนะนำตัวใช่ไหมตั้งแต่เปิดแนวมา 3-4 ปี เอาเป็นว่าค่อยทำแล้วกันในขี้เกียจ <laughs> เสียงอาจจะดูเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ว่าสำหรับใครที่ยังคิดถึงเสียงเก่าๆก็กลับไปดูวิดีโอที่ยังมีอยู่เลยนะ ที่ย้ำว่ายังมีอยู่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ลบไปเยอะมาก โอเค ไว้เจอกัน แล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า โอ้ยคาวาซังนะสวยที่สุด ขอบคุณค่ะ